ไม่ไว้ใจ
เอาทำไมอ่ะ
เหตุการณ์ตัวนี้มันไว้ใจไม่ได้เลย
ไม่เชื่อตระกูลฮุนน่ะ
ตอนนี้นะภายในพื้นที่นิ่ง แต่ความเมืองระหว่างประเทศกำลังคุกรุ่นกลยุทธ์ในเรื่องของความเมืองเนี่ย
ครับ
ก็
คุกรุ่น
ก็จะบอกว่านิ่งไหมยังไม่นิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะยังมีการเคลื่อนไหวของทหารทั้งฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทย
อืม
นะคือฝั่งไทยก็ต้องปกป้อง
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าลุกคืบเข้ามา
อ่า
ไม่ว่าจะใช้โดรนใช้อะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องป้องกันเต็มที่
ใช่
กองทัพภาคที่สองกองทัพไทยก็ประกาศอย่าเพึ่งเข้ากลับไปพื้นที่เพราะไม่มั่นใจใช่ไหม
อืม ไม่มั่นใจ
ไม่มีใครมั่นใจเลยตอนนี้
ผมว่าประธานอาเซียนเองซึ่งเป็นตัวกลางวันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะ
มาเลเซีย
ว่าที่เจรจาความเมืองแล้วเนี่ยตกลงยุติการยิง
อ่า
แล้วมันยุติจริงหรือไม่
ครับ
อืม
ก็ไม่วางใจ
เขาบอกว่า เรื่องนี้ เข้าประธานอาเซียนเนี่ยนะ
อ่า
มาเป็นตัวกลางอดีแต่อย่าไปเลขาอาเซียนนะเพราะเลขาธิการ อาเซียนเนี่ยมาจากกัมพูชา
อ่า
อ๋อต้องต้องไปทางประธานใช่ไหม
อ่า
ต้องไปประธานไปประธาน
แต่ที่บอกว่าบานปลายอย่างหนึ่งคือมีความต่างกับปีห้าสี่ ห้าสี่สิบสี่วันเนี่ยจบนะแล้วตอนนั้นประธานอาเซียนคืออินโดนีเซียแต่ครั้งนั้นไม่มีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวแต่
ครับ อืม ครับ
อ่า
ครั้งนี้ ทั้งจีนทั้งสหรัฐเข้ามาเกี่ยวเลยบอกว่า
โลกแทรกซ้อน
ก็
โลกแทรกเยอะ
ก็ ผมว่ามหาอำนาจส่วนหนึ่งนะแต่เหนืออื่นใดเนี่ยมันมีเรื่องผลประโยชน์ของกัมพูชาของฮุนเซนนี่แหละตระกูลฮุนเนี่ย
อ่า
เออ
อืม
ที่ทำให้ไอ้นี่ไม่ยอม
ไม่ยอม
<laughs> ก็ไปทุบหม้อข้าวเขาอะทุบหม้อข้าวเขา
ไม่ พี่ช้างอย่าลืมนะในพื้นที่ตรงนั้นนะก่อนหน้านี้ไม่นานนักอ่ะ
มันมี
กัมพูชาโทเท่า
อ่า
แล้วก็ของบริษัทน้ำมันของออสเตรเลีย
ครับ
อ๋อ
ก็จับมือร่วมกัน
อืม
และปฏิกิริยาล่าสุดคุณเห็นภาพหนึ่งไหมกรณีของกัมพูชา ร่วมกับ อเมริกาในการฝึกกำลังกัน
อ่า
อืมใช่ไหม
อันนี้ก็สะท้อนภาพในการเมืองซ้อนในเรื่องของความขัดแย้งไทยกัมพูชา
ครับอืม
อ่า
อ่า
เขาบอกว่าตอนนี้นะที่เห็นนิ่งๆ
ครับ
กัมพูชาถอนหรือว่านิ่งไม่ยิงอ่ะจริงๆกำลังปรับกลยุทธ์นะนี่ฝั่งทหารบอกอย่าเพิ่งชะล่าใจนะ
อืม ครับผม อ่า
อืม
เสริมกำลังเดี๋ยวกลับมาใหม่ได้นะ
อ่า
เอ้ามาดูข้อหาลือก่อนหน้านี้ที่หยุดยิงหลักๆ
ครับ อืม
อันนี้
มีสามข้อ
อันนี้วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่าที่มาเลเซีย
ตกลงสองฝ่ายทำงานร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆตามแนวชายแดนให้เกิดความสงบสุขเพื่อพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
อ่า
ความสัมพันธ์ที่ดีตลอดมา
อืม
ครับ
หลังจากมีการประชุม จี บี ซี แล้วจะมีความชัดเจนมากขึ้นอันนี้จับตาวันที่สี่
อ่า วันที่สี่
วันที่สี่
บอกแล้วว่าถ้าวันที่สี่ไม่เกิดการประชุมเนี่ยบานปลายแน่นอนนะ
อันนี้เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างแม่ทัพภาคที่สองกับ
ครับ
รองผบ.ภูมิภาคของกัมพูชา
อ่า
เออ
ตกลงแล้วเป็นอย่างนี้แต่ในทางปฏิบัติไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
ครับ
ครับ
อ่า
ก่อนหน้านี้ฝ่ายทหารยื่นเจ็ดข้อใส่มือลุงอ้วน
อ่า อ่ากองทัพบกเนี่ยนะที่เป็นผู้บัญชาการสถานการณ์เนี่ยนะครับ
บอกว่าเวลาไปเจรจาเขาเนี่ย เออยืนยันอย่างนี้นะ
ก็บอกว่าต้องหยุดยิง
อ่า
จากอาวุธทุกประเภทนะและต้องไม่มีการ
อ่า
วางกับระเบิดในพื้นที่เขาวางมาแล้ว
เขาวางมาแล้วอ่า
นะฮะ ห้ามเคลื่อนไหว
เกิดย้าย
โยกย้ายกำลังซึ่งตอนนี้เขาโยกย้ายแล้ว
เขาย้ายเคลื่อนกันกำลังพลเลย
อ่า ต้องไม่มีการเพิ่มเติมกำลังซึ่งไม่ใช่
เมื่อกี้บอกแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว
ซึ่งเติมกำลังเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยอ่าต้องไม่แสดงท่าทีเป็นการคุกคามและยั่วยุ
ซึ่งเกินไปแล้ว
อ่า
ในส่วนหน้า
อ่าตอนนี้ยังไม่มี
แต่ตอนนี้มีอยู่
มีเหรออ่า
อ่า ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องเขตแดนในระบบ
อ่า
อัน
ทวิภาคีคุยกัน
อันนี้ต้องเจรจากัน
นี้ก็
อันนี้ต้องไปเจรจากัน
M เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อ่า
สี่เอ่อสี่สาม
ต่อมากำหนดแนวทางการฟื้นฟูในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งต่อกันอันนี้ถ้าจะเจรจาต้องเดินไปแบบเนี้ย
ครับ อืม
ต้องมี
กำหนดให้รัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองฝ่ายเจรจากันในรายละเอียดอีกครั้งภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์
อ่า
โหนี่
อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ทหารบอกว่าถ้าจะยุติกันได้เนี่ย
อ่า
เดินไปตามแนวนี้แหละ
เพราะตอนนั้นตอนนี้
แต่ตอนนี้ยุติไม่ได้
ก็แปลว่าระหว่างนี้จนถึงวันที่สี่เนี่ย
อ่า
ยังคุกุ่น
คุกรุน
ใช่ไหมฮะเพราะยังไม่มีการเจรจาแบบทวิภาคี
คุกรุนครับ ไม่มีจนวันที่สี่
ต้อง
จี บี ซี เนี่ย
อ่า
และตอนนี้นี่ภาพชัดเจนเห็นไหม
อันนี้มันสัป สัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมวันที่สามสิบ
อ่า
อ่าใช่
ไหม
นี่นี่กัมพูชา
เออ
ที่เชิญผู้ช่วยทูตทหารที่ประจำพนมเปญเนี่ย
อ่า ใช่
ไปดูพื้นที่ที่พี่โอพี่วีบอกว่า
ไปดูพื้นที่ อ่า
เลยไม่มีการยิงไง
<laughs>
ไม่กลัวเลยเหรอว่าเขาเขาเขากำลังยิงอยู่นะพื้นที่เนี้ย
ไม่
เอ่อคือกัมพูชาเขารับรองแล้วว่าไม่มีปัญหา
โอ้นี่บอมอยู่นะ ไม่กลัวเลยเหรอ
นี่
เอาแล้วไม่กลัวเหรอ
ทหารไทยเป็นทหารที่มีเกียรติเขาไม่ยิงก่อนเราไม่ยิง
ใบเสร็จไง
อ่า
เนี่ยจุดที่พาไปเนี่ยบริเวณตาตาอมอนุสาวรีย์ตาอม
อ๋อ
ซึ่งฮุนมาเน็ตสร้างขึ้น แล้วก็ละเมิด
สี่สาม
พื้นที่เนี่ยบริเวณช่องอานม้านั่นแหละ
ซึ่งตรงนี้ต้องเจรจา เอ็ม โอ ยู นี่แหละ
อ่า
ใช่
ครับ
แล้วก็ในการพาไปดูเนี่ยฝ่ายกัมพูชาบอกว่าฝ่ายไทยเป็นคนยิงทำลาย
นี่นี่นี่
อนุสาวรีย์ตาอมบริเวณนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
ไอ้นี่เลยไอ้นี่สาลีเนี่ย อ๋อ
แต่ข้อเท็จจริงจากฝ่ายไทยระบุว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายยิงปืนใหญ่พลาด
พลาด
อ่า
อ๋อเหรอ
เลยระเบิดนั่นแหละ
นี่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 เหรอ
เออเออเออ แล้วก็มีทูต
สิบสามประเทศ
สิบสามประเทศที่ไปหนึ่งสหรัฐ
มีอะไรบ้าง จีน
จีนญี่ปุ่นรัสเซียเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ลาวเวียดนามและเมียนมาครับ
แล้วไม่เชิญช่วยเชิญผู้ช่วยทูตทหารไทยด้วยเหรอ
อืม
ไม่เชิญครับไม่เชิญ
แต่คนที่มีบทบาทมากที่สุดนะในบรรดาผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยคือรัสเซีย
อ่า อ่า
อืมนะ
เพราะว่าตอนนี้รัสเซีย supply เรื่องอาวุธ
อืม
อืม
ให้กับกัมพูชา
ก็กับดักระเบิดเนี่ยก็ใช่
และก็ ตอนนี้ มันมีการแชร์รูปทหารรับจ้างรัสเซียด้วยใช่ไหม
อ่า อ่าเขาบอกว่า
แต่เขาบอกจริงมันเป็น
เขาบอกเป็นชาวจอม
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูก
อ่า
ลูกครึ่ง
ครึ่งเนี่ย
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอ๋อ
ถามว่าจุดประสงค์ที่พาไปมุ่งมุ่งหมายไหน
มีอะไร
ครับ
ยุทธวิธีที่พี่ช้างบอกคือการทูต
การทูต
ครับ
การทูตเพื่อแสดงภาพลักษณ์ว่ากัมพูชาเคารพข้อตกลงหยุดยิงครับ
อืม
เขานำเราไปหนึ่งเก้า
อ่ะ
เออ
เนี่ยที่ผมกำลังจะบอกนะว่าในเรื่องการต่างประเทศเนี่ย
อ่า
กัมพูชานำเรา
เออ
ถูก
เลยทำ
เป็นการลุกคืบทางการทูตที่ไทยเนี่ย ตั้งรับครับ
อ่า
ถามว่ารัฐบาลไทยเนี่ยรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยทราบไหม
อ่า อ่า
ทราบครับเลยเนี่ยฮะเนี่ยต้องไปวางแผนเรื่อง
อ่า
พี อาร์ ชายแดนกันใหม่
อ่าชายแดน
ใช่
คือตอนนี้เนี่ยผมว่านะ
ครับ
รักษาการนายกหรือรัฐบาลเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องกระทรวงต่างประเทศใหม่
อ่า
นะดูนะ รัฐมนตรีพม
วราวุธ
วราวุธออกมาแถลงเนี่ยคนบอกเอ้ยคน
ศิลปัน
เออ
นี้น่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้ดีกว่า
ถูก
ไม่ใช่คือเขาเรียกร้องให้ท่านเป็นตั้งนานท่านไม่เป็น <laughs> อ้าวรัฐบาลต้องปรับปรุงการประชาสัมพันธ์เกี่ยวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเออนี่สำคัญ
อ่า
อ่าอันเนี้ย
ตอนนี้มันสงครามข้อมูลข่าวสารยิ่งสื่อเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นก็เรียกไม่มีกำแพงเนี่ยนะต้องใช้
ใช่
จริงๆนะรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศและสบ
เออ สอบอะไร
ศูนย์ปฏิบัติการอ่ะอ่าควรที่จะดึงสื่อเนี่ยเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจและใช้
สุรการอ่ะเออ
อ่า
ยุทธวิธีนี้ในการทำความเข้าใจกับประชาชน
ก็เห็นอย่างที่ที่ ไอโอ
อ่า
ของกัมพูชาถล่ม
ถล่ม
สื่อฝั่งไทย
ใช่สเละเลยเขาบล็อกในภาษาอังกฤษ
แล้ว
ครับ
และแต่ว่าแฮกเกอร์ไทยไปถล่มฝั่งนู้นเลย
ใช่ รองภูมิธรรมยืนยันว่าการทำงานของรัฐบาลไม่ล่าช้า
<laughs> ยืด อ่า ครับ
อืม
และกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ยื่นหนังสือไปอย่างต่อเนื่องแต่ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการกับการอธิบายต่อสาธารณะมันคนละเรื่องกัน
ใช่ เพราะการช่วงชิงเรื่องข้อมูลข่าวสาร
อ่า
สำคัญ
ถูก
มากกว่าการยื่นหนังสือ
ถูก
รัฐบาลเตรียมชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีกัมพูชากล่าวหาไทยว่าละเมิดและใช้อาวุธเคมีนี่เนี่ยแล้ว
อ่า โดยยืนยันว่าเป้าหมายของไทยเนี่ย
ครับ
มุ่งเน้นปฏิบัติการในเขตพื้นที่ทหารเท่านั้น
ครับ
เราไม่มุ่งเน้นพื้นที่อื่นๆ
อืม
อืม
อันนี้สิ่งที่รัฐบาลทำแต่ประชาชนคนไทยอยากจะเห็นภาพเชิง
ครับ
action
อ้าวแล้วตอนนี้แม่ทัพ
เชิงรุก
แม่ทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองของเราไปพบผบสูงสุดมาเลเซียทำไม
นี่นี่
ผบ.สูงสุดมาเลเซียเนี่ยเดินทางมาพบกับไทย
อ๋อ
ให้ข้อมูลให้ข้อมูล
มามาพูดคุย
อ๋อ
เก็บเกี่ยวข้อมูล
เพราะว่าทัพภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยจะเป็นเขตตะเข็บแนวชายแดนไทยกัมพูชา
อืม ถูกต้อง
ถูกถูกในพื้นที่เนี่ยพบทั้งอมฤตบุญสุยา
อ่า
ครับ
บิ๊กใหญ่และก็บิ๊กกุ้ง
ครับ
อืม
ทัพภาคที่สอง
อ๋อ อ๋อเจอแล้วนะ
นะครับเป็นการชี้แจงให้เห็นภาพว่า
ครับ
ปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเป็นยังไงนั่นถึงมีภาพนี้กันออกมาแล้วตอนหลังผบสทสสของมาเลเนี่ย
อืม
ก็ไปที่กัมพูชา
ครับ
อืม
อ่ามาพบไทยก่อนนะแล้วไปโน่น
อืม ครับ เออ
นะตอนนี้ทั้งสองฝ่าย
เป้าหมาย
ต่างพยายามที่จะดึง มหาอำนาจมิตรมาดูแลว่าแต่ละฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ยังไง
เนี่ยฮะผบเอ่อเอ่อของมาเลเซียเนี่ยให้หยุดยิงทันทีห้ามเพิ่ม
มาเลเซีย
อ่า
กำลังทหารนะ
อ่า
เน้นความช่วยเหลือทางการแพทย์แนะฝ่ายไทยประสานกับกัมพูชาแบบไม่เป็นทางการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว
และไม่แนะฝ่ายกัมพูชาประสานบ้างเหรอ
เดี๋ยวเขา
อันนี้อันนี้มาเยือนไทย
เขาไปเจอ
ก็มาพูดคุยแล้วบอกว่าแนวทางควรจะเป็นแบบนี้
เออ
แนวทางนี้ไปเยือนกัมพูชาก็ต้องพูดแนวนี้เหมือนกัน
อืม